อ่า เดี๋ยวกดให้ดู กดล็อก ดูตรงนี้นะ กด unlock ขึ้น กดล็อก ลง กด unlock ขึ้น โอเค ครับ ก็เป็นอันสำเร็จ สวัสดีครับ พบกับผมช่างบิ๊กนะครับ ช่อง epoclub ครับ ก็รบกวนฝากกด Subscribe หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับวิธีการถอดการประกอบการติดตั้ง การเดินสายไฟหรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับรถยนต์ มาฝากเพื่อนๆอยู่เป็นประจำนะครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้มาดูกันเรื่อง อ่าปุ่มล็อกที่แป้นกดสวิตช์ประตูนะครับ กดล็อก กด unlock ครับ วิธีติดตั้งเดินสายไฟ ทำยังไงง่ายๆเลยครับ เดินสายไฟแค่สามเส้นเองนะครับครับ ก็มาดูกันสวิตช์แบบนี้ตำตำแต้มครับ ที่ตอนนี้ Honda Jazz ก็นิยมเอาไปติดกันนะครับ กดล็อกกด unlock นะครับ ต่อสายไฟยังไงก็มาดูกันครับ ตัวอย่างนี้เป็นติดตั้งบน City นะครับ ก็เดินสายไฟเหมือนกันกับ Honda Jazz สวิตช์ตัวนี้นะครับ มีปุ่มกดล็อก unlock ประตูนะครับ อ่ามาดูมาดูข้างในข้างข้างด้านใต้มันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ปลั๊กใหญ่นั่นคือเสียบปลั๊กเดิมได้เลยนะครับ ส่วนปลั๊กเล็กปลั๊กเล็กนี่มีสามพินครับ ก็ Honda อ่าปลั๊กของ Honda มีมีเยอะนะครับ เอาปลั๊กจากไฟท้ายก็ได้นะครับ หาเศษปลั๊กที่มีสามพินแบบนี้มามาเสียบครับ ก็จะเป็นแบบนี้ สามพินแบบนี้นะครับ ครับ อ่าถ้าคนขายเขาให้ปลั๊กมาด้วยก็โอเคดีไป ถ้าไม่มีปลั๊กมาก็ไม่เป็นไร ก็หาหาปลั๊กแบบนี้สีเขียวหรือสีเทาสาม สามพินแบบนี้นะครับมาครับ โอเค มาดูวิธีต่อกันต่อสายไฟครับ มาดูวิธีการต่อสายไฟกันนะ อ่าเริ่มเลย มันมีสามช่องนะ ช่องตรงกลางนะครับ สายไฟสีอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่จะหามา ช่องตรงกลางให้ต่อมา จาก จากปลั๊กใหญ่อันนี้นะครับ ปลั๊กปลั๊กใหญ่ฝั่งนี้ฝั่งกด มาดูฝั่งนี้ ปลั๊กใหญ่ ก็คือสายไฟสีเหลืองขีดแดงนี้นะครับ เหลืองขีดแดง นี่ครับ ก็มาพ่วงเอาตรงนี้ พ่วงจาก สายไฟสีเหลืองขีดแดงช่องที่หนึ่งสองสาม ครับพ่วงมา เข้าพินตรงกลางตรงนี้นะครับ ต่อไปพินสองข้างซ้ายขวา ก็เดินยาวเลยครับ ก็ประมาณเมตรยี่สิบเมตรสี่สิบ เดินขึ้นมานี่ครับ มาตามนี้ มาตามสายไฟเมนเมนใหญ่ของสายไฟประตูเลยนะเนี่ยนะครับสีดำนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เข้า ช่องหลบรางกระจก ครับมาเข้าท่อนี้ เข้า เข้ารถนะครับผ่านท่อนี้นะครับ ครับสอดเข้าไป แล้วก็มาโผล่ข้างในรถ โผล่ข้างในรถขึ้นมา ขึ้นมาที่ไมค์นะครับครับ ขึ้นมาที่ไมค์ อ่าสำหรับปลั๊กเทานะ ครับ ต่อสายสีเขียวเนี่ยครับที่ผมชี้เนี่ยครับ ช่องที่หนึ่งครับ ปลั๊กเทาเนี่ยมันมีสี่สิบช่องนะ สี่สิบช่องก็นับช่องที่หนึ่งตรงนี้มันมีเลขกำกับอยู่เล็กๆครับหนึ่งเขียวล้วนๆเนี่ยนะครับ ครับแล้วก็ส่วนเขียว turquoise ขีดแดงเนี่ยคือยี่สิบเอ็ด ครับ สองเส้นที่เราเดินมาก็คือ ต่อเขียว turquoise ช่องที่หนึ่งเส้นหนึ่ง อ่ะต่อเขียวล้วนโทษทีพูดผิด ต่อเขียวล้วนช่องที่หนึ่งเส้นหนึ่งแล้วก็ ต่อเขียว turquoise ขีดแดงเส้นหนึ่ง ครับต่อพ่วงเข้าไปเลยสองเส้น อันนี้ผมต่อพ่วงเรียบร้อยแล้วตรงนี้ ครับ แค่นี้เองก็เสร็จแล้ว ต่อแค่นี้นะครับอันนี้ปลั๊กเทาต่อตรงนี้ ส่วนถ้าปลั๊กเขียวปลั๊กเขียวอยู่นี่ ก็ ช่องที่หนึ่งเหมือนกัน ครับ ช่องที่หนึ่งมันก็จะเป็นเขียวล้วนเหมือนกัน เขียว turquoise ก็อยู่ตรงข้ามกันนะครับ อยู่อยู่คู่กันนั่นแหละครับ ของปลั๊กเขียวผมไม่ได้นับว่าช่องที่เท่าไหร่ ครับก็เนี่ยฮะเขียว turquoise อยู่นี่ เขียวล้วนอยู่ข้างหลัง ครับตรงนี้ ตรงนี้ครับ ต่อแค่สองเส้นนี้ครับก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปลองกันครับ อ่าครับเดี๋ยวประกอบสวมแผงข้างประตูก่อน ใส่แผงข้างประตูก่อนครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์กุญแจ เดี๋ยวดูนะ กดล็อก อ้าว ลืมใส่หมุด ล็อกประตู กดล็อก ได้ยินเสียงใช่ไหม โอเค เดี๋ยวใส่หมุด หมุดนี้ก่อน ลืมใส่ เดี๋ยวมองไม่เห็นว่ามันล็อกไม่ล็อก อ่า ใส่ ใส่หมุดแล้วนะ เดี๋ยวดูตอนกด กดล็อก ลง กด unlock อ๋อ มันเปิดประตูอยู่ มัน มันล็อกไม่ลง เดี๋ยว เดี๋ยวปิดประตูครับ อ่า เดี๋ยวปิดประตูก่อน ปิดประตู เอ่อ ถ่ายยากนิดนึงนะ เดี๋ยวถ่ายมุมนี้แล้วกัน ชื่อ ไม่เห็นอีก เห็นไหมฮะ ไม่เห็น เดี๋ยวไปถ่ายจากฝั่งนู้น อ่า เดี๋ยวกดให้ดู กดล็อก ดูตรงนี้นะ กด unlock ขึ้น กดล็อก ลง กด unlock ขึ้น โอเค ครับ ก็เป็นอันสำเร็จ ครับ ก็เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้นิดนึง ครับ ถอดปลั๊กนี้มาก่อน ปลั๊กนี้นะ ถ้ากดล็อกมันเป็น unlock กด unlock เป็นล็อกมันสลับกัน ก็ถอดพินนะ ถอดพินสลับ จากฝั่งนี้มาใส่ฝั่งนี้ จากฝั่งนี้มาใส่ฝั่งนี้ ให้มันดูใกล้ๆครับ ถ้ามันกดล็อกเป็น unlock กด unlock เป็นล็อกมันสลับกันก็เราสลับสายไฟฝั่งนี้มาไว้ฝั่งหนึ่ง สลับฝั่งนี้มาไว้ฝั่งนี้สลับกันสองข้างซ้ายขวานะครับครับ ถ้ามันตรงแล้วก็ตรงไปจบ แต่ถ้ามันทำงานสลับกันก็ให้สลับสายไฟ ตามนี้นะ อ่าครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อสวิตช์ กดล็อก กด unlock นะครับ Honda Jazz GD หรือ Honda City นะครับ ตัวแรกก็ ต่อสายไฟสามเส้นง่ายๆ ครับ ก็ลองทำกันดูนะครับครับ โอเค เดี๋ยวก็ ผมก็จะเก็บงาน ประกอบกับเข้าที่เดิมครับ ก็เป็นที่เรียบร้อย ก็รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง epoclub ด้วยนะครับ ผมก็จะมีคลิปบอกเล่าประสบการณ์ส่งต่อความรู้ให้กับเพื่อนๆ ส่งต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะ อ่าได้ทำรถกันเองได้ที่บ้านเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะได้ทำได้ เพื่อนๆต่างจังหวัดจะหาช่างทำยากหน่อย เพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพปริมณฑล อ่าพอที่จะหาช่างได้ก็ให้ช่างทำนะครับ หรือจะหรืออยากจะทำเองก็ลองทำดูนะครับ ก็ฝากช่อง epoclub ด้วยนะครับ ครับผม พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ